จงเขียน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน สิบสอง เราเดินทางมาถึงข้อที่ เก้า แล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดเรื่องระบบตัวเลขฐาน นักเรียนที่ได้ดูมาตั้งแต่คลิปที่ Ep หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลย ก็น่าจะเกิดความเข้าใจในเรื่องนี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เราเคยฝึกเปลี่ยนตัวเลขฐานต่างๆ ให้กลายเป็นฐาน สิบ นะครับ ให้กลายเป็นฐาน สิบ นะครับ แล้วเราก็ กำลังจะเปลี่ยนนะครับ เลขฐาน สิบ ให้กลายเป็นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐาน สอง ฐาน ห้า หรือข้อนี้เป็นฐาน สิบสอง นะครับ ก็เวลาเราเขียนเลขอย่างเงี้ยครับ ก็คือไม่ได้มีห้อยฐานเนี่ย หมายความว่ามันกำลังอยู่ในรูปของฐาน สิบ อยู่นะครับ ฐาน สิบ เนาะ ก็คือเป็นฐานที่เราใช้บ่อยที่สุด เจอบ่อยที่สุดนะครับ ฐาน สิบ ก็ไม่ได้มีห้อย สิบ อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เขียนห้อย สิบ โอเค คราวนี้หลักการนะครับ ถ้าเกิดครูสรุปไวๆคร่าวๆเลยในคลิปนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนฐานต่างๆ ก็คือฐานอื่นๆที่ไม่ใช่ฐาน สิบ นะครับ ให้กลายเป็นฐาน สิบ เนี่ย มันจะมีการเขาเรียกว่าสมมติครูเขียน ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อย่างเงี้ย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ แล้วห้อยสอง อย่างเงี้ยเป็นฐาน สอง ใช่ไหม แล้วเราจะเปลี่ยนให้ฐาน สอง เนี่ยเป็นฐาน สิบ สมมติเราอยากจะเปลี่ยนให้เป็นฐาน สิบ นะครับเราอยากจะเปลี่ยนให้เป็นฐาน สิบ เนี่ย มันจะมีวงเล็บเกิดขึ้นนะครับ เชื่อมกันด้วยบวกนะครับ วงเล็บเกิดขึ้นแล้วเชื่อมกันด้วยบวกแบบนี้ก็เนี้ยมันมี สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ก็มี สาม วงเล็บเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะเปลี่ยนฐาน สิบ นะครับสมมุติเราจะกำลังกำลังจะเปลี่ยนฐาน สิบ นะครับ ให้กลายเป็นฐานอื่นๆ อย่างเช่นฐาน สิบสองอ่าอย่างเช่นข้อนี้ฐาน สิบสอง เลย ฐาน สิบสอง นะครับ จะ ต้อง นำนะครับ สิบสอง เนี่ยไปหาร ไปหารไอ้เลขฐาน สิบ เนี่ยครับ โดยวิธีหารสั้นนะครับอ่าโดยวิธีหารสั้นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยสาม สอง เจ็ด ห้า หารสั้นไปเรื่อยๆด้วยแม่ สิบสอง อย่างเงี้ยครับ หารสั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จับตัวท้ายสุดเนี่ยมาตอบโดยจากล่างขึ้นบนนะครับ โอเค นี่ทวนคร่าวๆ เผื่อใครที่อาจจะเผลอๆมาดูคลิปนี้เลยเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อ๋อ มันเป็นประมาณนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนจำหลักคร่าวๆได้แล้วเนี่ย ลองหยุดคลิปวิดีโอแล้วลองหาด้วยตัวเองก่อนเลยนะครับว่า จากเลข สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เมื่อเป็นฐาน สิบสอง เนี่ย มันคือเลขอะไรนะครับ หยุดคลิปได้เลยนะครับ อ่ะ หลังจากนักเรียนไปลองทำมาแล้ว <laughs> เรามาลองคำนวณดูนะครับ เรามาคิดดูว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเลขฐาน สิบสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแรงเงานิดนึง ฐาน สิบสอง เนี่ยได้ เลขอะไรนะครับ เมื่อกี้คุณครูบอกทบทวนแล้วมันคือการนำ สิบสอง ไปหารใช่ไหมครับ อ่ะ งั้นครูก็เขียนเลขเลยนะครับ มันก็คือ สามพัน เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเรากำลังจะหารด้วยแม่ สิบสอง นะครับ แล้วก็ สิบสอง คูณ สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง คูณ สาม สามสิบหก เนาะ ก็ได้ สิบสอง คูณ สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ่า สามสิบสอง เดี๋ยวขอทดตรงนี้นะครับ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ อ่า ได้เท่าไหร่ ได้แปดใช่ไหมครับได้แปดแสดงว่า ตรงนี้เราใส่แปดเล็กๆชึบอย่างนี้นะครับเราใส่แปดเล็กๆอย่างนี้ อ่าสิบสองคูณอะไรได้ใกล้เคียงแปดสิบเจ็ดมากที่สุดครับสิบสองคูณเจ็ด แปดสิบสี่เนาะสิบสองคูณเจ็ด สิบสองคูณเจ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ก็ เหลือสาม สิบสองคูณอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบห้ามากที่สุด สิบสองคูณสามมันสามสิบหกเกินแล้วก็ต้องเป็นสิบสองคูณสองโอ้ อ่าเป็นสีเดียวกันสิบสองคูณสองเนาะได้ยี่สิบสี่เราก็จะได้เป็นสามสิบห้าลบยี่สิบ สี่นะครับลบกันห้าลบสี่เหลือหนึ่งเนาะสามลบสองเหลือหนึ่งได้เศษสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เศษสิบเอ็ดนะครับอ่า เดี๋ยวครูเขียนสีแดงเหมือนกันดีกว่า อ่าได้เศษสิบเอ็ดนะ อ่า เศษสิบเอ็ดนะครับแต่นักเรียนจำได้ไหมครับว่า เราจะไม่ได้เรามีเลขโดดที่ใช้ได้จริงๆอะครับแค่กี่ตัว คือหนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าเรามีเลขโดดใช้ได้สิบตัวก็คือศูนย์ถึงเก้าเนาะเนี่ยเลขโดดที่เราใช้ได้พอมันเป็นสิบพอเป็นสิบเอ็ดปุ๊บ เราไม่ได้ใช้เป็นสิบแล้วก็สิบเอ็ดแบบนี้แล้วครับไม่ได้ใช้แบบนี้แล้วเพราะว่ามันจะไปหน้าตามจะซ้ำกันกับเลขโดดเนาะเราก็จะใช้เป็นนับเป็นภาษาอังกฤษนะครับสิบก็คือ A เลย นะตัวต่อไปก็แสดงว่าตัวต่อไปเป็น A นะอันนี้แทนสิบ ต่อไปก็เป็น B อันนี้แทนสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดที่เราเห็นเศษสิบเอ็ดเนี่ยมันก็คือเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ B นั่นเอง นะทันนะครับนักเรียนอันนี้เท่ากับ B เนาะอ่ะมาหารต่อนะครับหารต่อ ชื่อ อันนี้เราก็ใช้แม่สิบสองเหมือนเดิมนะครับสิบสองคูณสองเนาะได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเศษสาม ไออ่าเหลือเศษเหลือสามก็ใส่สามตรงนี้ สิบสองคูณ สอง สามสิบหกเอ้ยสิบสองคูณสอง ยี่สิบสี่ สิบสองคูณสาม สามสิบหกเกินนะครับก็ได้สิบสองคูณสองเหมือนเดิม อ๋อเดี๋ยว ลืมเปลี่ยนสีอ่าสิบสองคูณสอง ยี่สิบสี่เนาะเราก็ได้สามสิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ อ่าเหลือแปดนะครับเหลือแปด โอเคเหลือแปดเศษแปดนะครับข้อนี้ เอ่อตรงนี้เศษแปดนะครับต่อไปหารต่อด้วยแม่สิบสอง สิบสองคูณสอง ยี่สิบสี่เกินสิบสองคูณหนึ่งได้สิบสองเนาะเราก็ได้ยี่สิบสองลบสิบสอง เหลือเศษสิบนะครับอันนี้เหลือเศษสิบ อ่าสิบเราไม่ไม่ใช้นะครับสิบเราใช้อะไรครับนี่สิบเราใช้ A นะครับอันนี้ก็เท่ากับ A โอเคนะเราได้จบมาแล้วเพราะว่ามันมันปิดที่หนึ่งแล้วเนาะเนี่ยมันปิดตรงนี้ละไม่ต้องหารต่อละเพราะฉะนั้นเราก็เรียงนี้ได้เลยนะครับเรียงนี้ได้เลยเราก็เรียงออกมาได้ยังไงครับ เพราะฉะนั้นเราเรียงออกมาได้อ่า สาม สอง เจ็ด ห้านะครับก็เท่ากับ หนึ่ง A แปด บี อันนี้ฐานอะไรครับ ฐาน สิบสอง อ่า เดี๋ยวนักเรียนตามไม่ทัน หนึ่ง เห็นไหมครับ A แปด B หนึ่ง A แปด B นะครับ หนึ่ง A แปด B เรียงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ย หนึ่ง A แปด B นะครับ เป็นฐาน สิบสอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันนิดนึงว่า เอ๊ะ มันจริงอย่างนี้คุณครูบอกหรือเปล่าว่ามันเป็น หนึ่ง A แปด B นะครับ มันจริงไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องกันก็ได้ กันข้างล่างหน่อย โอเค อ่า หนึ่ง A แปด B เราจะกลับให้มันกลายเป็น อ่า ฐาน สิบ เหมือนเดิม ว่ามันจะได้ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือเปล่านะครับ มันมีเลขกี่ตัวครับ หนึ่ง A แปด B แต่คุณครูขออนุญาตขยาย หนึ่ง A แปด B เดี๋ยวเราเขียนก่อน อ่ะ หนึ่ง A แล้วก็ แปด B นะครับ หนึ่ง A แปด B ฐาน สิบสอง เราจะแปลงตรงนี้ให้เป็นฐาน สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของเราคืออะไรครับ แปลงฐาน สิบสอง ให้เป็นฐาน สิบ เราก็จะเกิดวงเล็บเนาะ มีกี่ตัว มี หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ ตัวก็จะเกิดวงเล็บ สี่ วงเล็บนะครับ อ่า มี สี่ วงเล็บที่บวกกันอยู่ เดี๋ยวพอไหมเนี่ย คุณครูขออนุญาตแคบลงกว่านี้หน่อย อ่า มี สี่ วงเล็บที่บวกกันอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้เราจริงๆ ข้อนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยครูกำลังคิดย้อนกลับพิสูจน์ดูว่าไอ้ฐาน สิบสอง ที่เราได้เนี่ย อย่างที่โจทย์ถามเนี่ย มัน มันใช่ไหมนะครับ อ่ะ ย้อนกลับนิดนึง เดี๋ยว <laughs> บางคนงงว่าคุณครูทำอะไรอยู่ ตอนนี้โจทย์อ่ะ เขาบอกเราว่ามีเลขตรงเนี้ย ซึ่งเป็นฐาน สิบ เนี่ย ไอ้ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เขียน เขียนให้ดูหน่อยได้ไหมว่าพอเปลี่ยนเป็นเลขฐาน สิบสอง ได้เลขอะไรเนี่ย เราได้คำตอบไปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง เอ แปด บี ฐาน สิบสอง เราได้คำตอบไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย แต่คุณครูกำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าไอ้เลขฐาน สิบสอง ตรงเนี้ย เมื่อเราคิดย้อนกลับเป็นฐาน สิบ เนี่ย มันตรงกันกับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จริงไหม ด้วยหลักการวิธีการที่เราเรียนรู้กันมา อ่า คลิปที่ผ่านมานะครับ โอเค ชึบ เราก็ได้อย่างนี้ ได้ห้าวงเล็บนะครับ แล้วเราทำไงเอ่ย จำได้ไหมเอ่ย <laughs> เราก็เอา หนึ่ง คูณนะครับ คือมันเป็นฐาน สิบสอง เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี หนึ่ง คูณ อ่ะ คือแต่ละตัวครับ แต่ละตัวเนี่ย จับไปคูณ สิบสอง นั่นเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เลขชี้กำลังไป ก็เป็น หนึ่ง คูณ สิบสอง เดี๋ยวค่อยใส่เลขชี้กำลังทีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็น A คูณ สิบสอง อันนี้ก็เป็น แปด คูณ สิบสอง แล้วก็สุดท้ายก็เป็น B คูณ สิบสอง นะครับ แล้วเราก็ใส่เลขชี้กำลังนะครับ เวลาใส่เลขชี้กำลังวิธีการก็คือไล่จาก ศูนย์ ไปเรื่อยๆนะ จากขวาไปซ้ายมือ อันนี้กำลัง ศูนย์ เนาะ อันนี้กำลัง หนึ่ง อันนี้กำลัง สอง และอันนี้กำลัง สาม นะครับ ไม่งงนะ อันนี้ก็ใส่เลข สาม เลข สอง เลข หนึ่ง แล้วก็เลข ศูนย์ นะครับ โอเค เราก็เขียนเลย สิบสอง กำลัง สาม ได้เท่าไหร่ <laughs> สิบสอง กำลัง สาม ก็คือ สิบสอง คูณกัน สาม ครั้งนะครับ สิบสอง คูณกัน สาม ครั้ง ครูครูขออนุญาตคำนวณข้างนอกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น หนึ่ง คูณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ บวก A จำได้ไหม A คืออะไรครับ อ่า เราย้อนขึ้นไปดูนิดนึง นี่ A คือ สิบ นะครับ นี่ A คือ สิบ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเรานะครับ มันก็จะเป็น สิบ คูณ สิบสองกำลังสอง ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อ่า โอ้ เลขน่าจะเยอะเลยนะครับเนี่ย อ่า ต่อไป แปด คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง คูณ แปด เก้าสิบหก นะครับ สิบสอง กำลังหนึ่ง อันนี้มันได้ สิบสอง เนาะ ก็เอา สิบสอง คูณ แปด เลยนะครับ แล้วก็บวก B B คืออะไร อ่ะ ย้อนขึ้นไปดู นี่ B คือ สิบเอ็ด นะครับ คือพูดง่ายๆไล่จาก เก้า แล้วก็เริ่มเป็นภาษาอังกฤษแล้ว A คือ สิบ คือ เก้า แล้วต่อไป สิบ ใช่ไหม ก็คือเริ่มจาก A B C D เลยครับ เพราะฉะนั้น C ก็คือ สิบสอง อะไรเงี้ยครับ โอเคนะ คุณครูเคยพูดคลิปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ อ่า เมื่อกี้ B คืออะไรนะ B คือ สิบเอ็ด ใช่ไหม B คือ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเอ็ด คูณอะไร สิบเอ็ด คูณหนึ่ง เพราะว่า สิบสอง กำลังศูนย์ได้หนึ่งเนาะ โอเค แล้วเราก็มาเขียนคำตอบเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ บวก หนึ่งสี่สี่ เติมศูนย์นะ คูณสิบ บวก เก้าสิบหก แล้วก็บวก สิบเอ็ด นะครับ อ่า นักเรียนลองกดเครื่องเลขบวกได้เลยนะครับ มันจะได้ตรงกันเป๊ะเลย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะ โอเค นี่เป็นการพิสูจน์นี่ครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกันนะครับ นักเรียนลองบวกบรรทัดนี้ได้นะครับ ลองบวกบรรทัดนี้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ของเราก็ได้คำตอบอีกแล้วอีกหนึ่งข้อนะครับ เชื่อว่านักเรียนได้น่าจะได้ประสบการณ์เพียงพอที่จะทำแบบฝึกหัดที่มันซับซ้อนขึ้น หรือมีความ อ่า เขาเรียกว่าอาจจะยากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือนักเรียนรู้แล้วว่าเราจะเปลี่ยนจากฐานต่างๆ ให้กลายเป็นฐานสิบ ใช้วิธีไหน และตอนนี้ฐานสิบ ให้กลายเป็นฐานต่างๆ ใช้วิธีไหนนะครับ ก็ทั้ง อ่า เปลี่ยนกลับไปกลับมาก็ครูก็ทำตัวอย่างให้ดูละนะครับ หก อี พี ของเรามีทั้งหมด เก้า ข้อนะครับ ลองย้อนกลับไปดูเราจะได้ อ่า มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเริ่มที่อาจจะมีผสมผสานนะครับ เรื่องของความซับซ้อนมานิดนึง เพื่อให้นักเรียนได้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นประสบการณ์ จะได้เกิดความมั่นใจแล้วก็เข้าใจในเรื่องของระบบตัวเลขฐานนะครับ ก็ลองเรียนรู้ดูนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องนี้ดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ